ไสว่าสิบ่ทิมกันไสว่าสิมีกันและกัน <laughs> ลูกคอสามชั้นแปดชั้น เนี่ยเลยเพลงนี้เลยที่เด็กๆฟังตอนเล่นเวทเมื่อเช้า รู้เลยไม่โค้ชก็นักกีฬาแหละ ชอบ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOFit&fun เช้านี้จัดเวทไปเบาๆสำหรับหนูหนู ยู ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วทุกคน คลิปนี้พี่โจมีตารางแข่งขันวอลเลย์บอล เอ วี ซี ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ มาฝากกันจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ มาแล้วทุกคนนะคะ ตารางแข่ง เอ วี ซี ยู ยี่สิบ นะ ชิงแชมป์เอเชีย รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ ใครจะเจอใครบ้าง เรามาตามกันเลยจ้ะอ่ะ รอบก่อนรองชนะเลิศนะคะ ก็คือด่านที่สองของหนูหนู ยู ยี่สิบ เราแล้วนะ เราเนี่ยอยู่สายเดียวกับหมวยจีนนะคะ คาซัคสถาน แล้วก็หนูเหงียนเวียดนามนะคะ รอบแรกเราเป็นที่หนึ่งของสายเข้ามาเลยใช่ไหม เอาชนะเวียดนามแล้วก็อิหร่านมาได้ สามต่อศูนย์ เซตทั้งคู่เลย และ แปด ทีมที่เข้ารอบก็มี ญี่ปุ่นแชมป์เก่า เกาหลีใต้ จีน คาซัคสถาน ไทย เวียดนาม ไทเป และอินตราเดีย แล้วก็มีอีก สี่ ทีมด้วยนะทุกคน ออสเตรเลีย ฮ่องกง อิหร่าน นิวซีแลนด์ อันนี้ก็จะถูกให้จัดอยู่ในรอบอันดับจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง นะคะ โดยที่เขาจะจัดเป็นกลุ่มแบบนี้ทุกคน กลุ่ม E นะคะ จะมีจีน คาซัค ไทย เวียดนาม อันนี้คือที่เราอยู่ แล้วก็กลุ่ม F นะคะ จะเป็นญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ และไทเป ส่วนกลุ่มจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง เนี่ยจะเป็นกลุ่ม G ก็คือออสเตรเลีย ฮ่องกง อิหร่าน แล้วก็นิวซีแลนด์ มามามาตารางแข่งขันรอบ แปด ทีม และก็รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ด้วยนะคะ จะเริ่มวันนี้เลยทุกคน สี่ กรกฎาคม หกเจ็ด นี่นะคะ รอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ก่อนนะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ออสเตรเลียเจอกับอิหร่าน สิบแปดนาฬิกาฮ่องกงเจอกับนิวซีแลนด์ ส่วนของเราจะแข่งวันพรุ่งนี้ วันที่ ห้า กรกฎาคม เก้าโมง เกาหลีใต้เจอกับอินเดีย บ่ายโมง ญี่ปุ่นเจอกับไทเป และก็สามโมงครึ่งคู่เรา ไทยเจอกับคาซัคสถาน แล้วก็หกโมงเย็นนะคะ จีนเจอกับเวียดนาม แล้วก็ต่อเลยวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ หกเจ็ด เก้าโมงเช้า ญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีใต้ บ่ายโมงตรง อินเดียเจอกับไทเป แล้วก็บ่ายสามโมงครึ่ง คาซัคสถานเจอกับเวียดนาม และคู่เรานะคะ หกโมงเย็น เราเจอกับจีนนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าอันนี้แบบหนักจริงหนักจริงนะคะ ต้องผ่านคาซัคให้ได้วันพรุ่งนี้ แล้วก็ผ่านจีนให้ได้ จะได้ง่ายในรอบตัดเชือกรอบชิงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สาวๆกันนะคะ คือพี่โจเนี่ยเอาลิงก์ถ่ายทอดสด เอ วี ที ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบ สองพันยี่สิบสี่ นะ พี่โจเอาไปแปะไว้ให้ใน Facebook Fanpage โจ fit&fun แล้วนะทุกคน ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ คาซัคสถาน เจัดการเลยสามโมงครึ่งนะคะ ไม่หมูนะบอกเลย อย่าประมาท อย่าประมาท มาเชียร์พร้อมกันทางช่อง YouTube พี่โจเลยนะคะ โจ fit&fun ทุกคนนะ นัดกันนัดกัน พร้อม พร้อมไหมทุกคน พร้อม เย่มาเมาส์มอยหลังแข่งกันด้วยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนพี่โจมาจ้า ไทยแลนด์ก็มาดี ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไปไทยแลนด์ <laughs> จุ๊บ